ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ เราข้ามเลไปกันที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันอีกทีครับตำรวจท่องเที่ยวบนเกาะนี้งานเขาดีจริงๆครับ ต่างชาติที่มาอยู่แบบผิดๆมาทำมาหากินแบบผิดๆนี่ถูกจับหมดครับ อย่างล่าสุดนี่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอเกาะพะงันและก็ตมเกาะพะงันครับ ไปจับชาวต่างชาติสองรายที่หากินโดยการปล่อยรถเช่านะครับ รายแรกชื่อนายอังเดรเพทรอฟอายุ หกสิบ ปีชาวรัสเซีย พร้อมรถเก๋งที่ปล่อยให้เช่า รายที่สอง นายโดมิโตร เปียเทริคอฟอายุ สิบแปด ปี คนนี้ชาวยูเครนครับ พร้อมรถมอเตอร์ไซค์ที่ให้เช่าครับ คนนี้มาเรียนหนังสือครับ แต่ว่าต้องการหารายได้เสริมให้เขาเช่ารถ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวรัสเซียนะครับ ก็โดนแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับ โดยเขาจะใช้วิธีโฆษณาผ่านช่องทางออนไลน์แอปพลิเคชัน Telegram ของชาวรัสเซียที่อาศัยในเกาะพะงันนะครับ ทั้งสองคนทำมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ คือชาวต่างชาตินี่จะมาหากินมาทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตในบ้านเรานี่ไม่ได้ครับ ผิด แต่ว่าถ้าจะมาเช่ารถขับนี่ได้ครับ เช่าไปเลยครับ จะขับลงเลลงคลองลงหนองลงบึงลงห้วย ขับลงไปเลยถ้าไม่สบายใจหรือว่าไม่ happy หรือจะขับไปเที่ยวดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวอังคารดาวพุธดาวพฤหัส หรือว่าจะไปนอนอาบแดดบนดวงอาทิตย์ได้หมดสบายใจ แต่ว่าต้องเช่ารถของคนไทยนะครับ ไม่ใช่ไปเช่ารถของชาติอื่นไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะฝรั่งหัวดำหัวแดง หัวหยิกหัวหย้อยหัวหอก หรือว่าหัวสังขยาจะมาเปิดให้เช่ารถหากินไม่ได้ครับ มันผิดกฎหมายครับ มันไม่มีใบอนุญาตทำงานไม่ได้ครับ คือตามเกาะตามเมืองท่องเที่ยวนี่ฝรั่งมาหากินเบียดเบียนคนไทยเยอะครับ ที่อื่นไม่รู้ครับ แต่ถ้ามาทำซ่าที่เกาะพะงันไม่ได้ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันเขาตามจับหมดแล้วครับ
กันนี้ ป่านี่ขึ้นกับสั่งโถไอ้นี่มาฟรีนี่ไปไป